ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะมา บอกวิธีแนะนำการกรีดยางนะครับ ที่ กรีดยังไงเนี่ย ไม่ให้มันบาดหน้า นะครับ วิธีการกรีดเนี่ย เวลาเราปักมีดเนี่ย ผมจะดึงให้มันเฉียงๆออกมาเนี้ย ให้มันบาดบาดบาดออกมาปาดปาด นะครับไม่ได้เอียงเข้าแบบนี้ ถ้าเอียงเข้าแบบนี้โอกาสที่จะจิกเข้าไปข้างในมีแน่นอน ครับ แล้วก็จะกระตุก แล้วก็ดึงออกมาด้านข้าง คล้ายๆกับให้มันเฉือนออกมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ เรามาดูกัน เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นฝอยๆออกมา เห็นไหมครับ เวลาเราตัดท่อน้ำยางเนี่ย น้ำยางก็จะหยดดี นะครับ โอเคครับผม